สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีมาเจอกันอีกแล้วนะคะ หายไปไหน หายไปนานเลย ไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะ อยู่แถวนี้หรอกค่ะ อยู่บ้านนี่แหละ วันนี้คลิปที่ทำก็จะเป็นคลิปที่เรียวมากนะคะ แล้วก็ไม่ตัดไม่ต่ออะไรเลยนะ เป็นทำถ่ายแล้วก็ จะออกอากาศเลย แหม พูดซะดูดีเลยนะ ออกอากาศ อืม <laughs> โอเคค่ะ หัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มีอยู่สองหัวข้อนะคะ ขอหัวข้อแรกเลย คือการใช้ชีวิตหลังจากผ่าตัดหรือตัดมดลูกทิ้งนะคะ สอง สวัสดิการการกินเงินป่วยที่ประเทศนอร์เวย์ สองหัวข้อนี้มีประโยชน์มากๆนะคะ อุก็จะเอาสั้นๆแล้วกันไม่เกินสิบนาทีเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะที่กดติดตาม ถึงอูจะไม่ได้ทำคลิปทุกวัน แต่จำนวนผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน แล้วก็ขอบคุณสำหรับข้อความน่ารักน่ารักจากทุกคนนะคะ อูได้อ่านทุกข้อความนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ตอบทุกข้อความ ขอบคุณมากค่ะ เราก็เข้าเรื่องของเราเลยแล้วกันนะคะ หัวข้อแรกก็คือการใช้ชีวิต หลังจากตัดมดลูกเนาะ พอดีมีน้องคนหนึ่งเขาถามมาว่า หลังจากตัดมดลูกสามเดือนแล้วสามารถทำงานหนักได้เลยไหม สำหรับอูนะยังทำไม่ได้นะคะ เราต้องระวังนะคะ สามเดือนเอง อย่ายกของหนักนะคะ หมอที่นอร์เวย์บอกว่าหลังจากหนึ่งเดือนน่ะ เธอสามารถยกของหนักเกินห้ากิโลได้เลยนะ หลังจากหนึ่งเดือนว่างั้น หนูอยู่ หนู อู้อยู่โรงพยาบาล เออ อู้อยู่โรงพยาบาลเกือบตั้งสามอาทิตย์ ออกมาจากโรงพยาบาลหนึ่งอาทิตย์จะให้ยกของหนักเลย มันเป็นไปไม่ได้หรอก มันแล้วแต่สุขภาพของคน อย่าไปเชื่อหมอที่นอร์เวย์นะคะ อย่าเชื่อหมอมาก เชื่อสุขภาพของเรา ก็คือแนะนำว่า ถ้ายกแล้วน้ำหนักที่เรายกอ่ะ มันทำให้เราปวดท้องแล้วมันปวดหน่วงๆนะ ตอนนั้นนะ อย่า อย่ายกอีก รอไปก่อนสักพักนะคะ สำหรับตัวอูเองก็คือ ตอนนี้ผ่าตัดมาแล้วประมาณปีเก้าเดือนนะคะ ปีเก้าเดือนนะ แผลในท้องเนี่ยยังไม่ได้ ยังไม่ได้แบบทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนปกติอะยังเลยนะ เพราะว่าเวลาออกกำลังกายขยับเขยื้อนตัวนี่เรารู้เลยว่ามันไม่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าของอูมันเป็นแผลแบบผ่าตัด เปิด เปิด เปิดท้องอะค่ะ ลองไปดูคลิปที่อูทำมาก่อนหน้านี้นะ ถ้าใครสนใจนะ นะคะ เพราะว่าในนั้นจะมีรูปให้ดูเลยว่าแผลมันใหญ่สักขนาดไหน มันก็ประมาณเศษหนึ่งส่วนสามรอบตัวอูนะ ใหญ่มาก ก็เลยใช้เวลานานหน่อย เคสอุนะคะ ให้ระวังนะคะ อย่าเพิ่งยกของหนัก สามเดือนเอง ทำงานหนักก็อย่าพึ่ง แต่ถ้างานบ้าน งานทำความสะอาด ทำอาหาร ซักผ้า ทำได้หมดแล้วค่ะ แต่ว่ายกของอ่ะ พยายามเลี่ยง เลี่ยงได้เลี่ยง ไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก็ใส่ถุง ถุงแบบไม่หนักอ่ะ คือน้ำหนักเราถุงนึงอ่ะ อย่าให้มันหนักนะคะ ถ้าไปคนเดียวแล้วเราต้องยกของอะไรเงี้ย แต่สามเดือนสำหรับอูยังไม่ได้ยกเลยนะ ไปบูติกนี่ให้สามีไปด้วยตลอด จนเกือบเป็นปีอ่ะ ให้สามีช่วยยกของนะคะ ถ้าเป็นพวกขนมปังอะไรเบาๆอย่างเงี้ยยก <laughs> ก็ไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นนะคะ แต่งานหนัก งานหนักขนาดไหนเนาะ เมื่อไหร่ช่องอูจะสามารถแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ไลฟ์สดใช่ไหม ถามตอบ ถามตอบอะ ถามมาตอบตอนนี้เนี่ยได้ เมื่อไหร่ไม่รู้เหมือนกัน ก็น่าจะคนติดตามถึง หนึ่งพัน คน แล้วก็ผ่านเกณฑ์นะ อะไรนะ จำนวนนาทีสอง สองแสนกว่า โอ้ อีกนานแม่คุณ อีกนานไม่รู้ถึงวันนั้นน่ะ มันจะดีมากเลยเนาะ แต่ก็ทำไงได้ เอาแบบนี้ไปก่อนนะคะ มันคงมีสักวันแหละ วันไหนไม่รู้ โอเค ในกรณีการใช้ชีวิตหลังจากตัดมดลูกทิ้งเนาะ งานหนัก สาม สามเดือน หลังจากนั้น สามเดือนอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งทำงานหนัก เอาไว้สักเป็นปีหน่อย หนักๆมา อ่า นะ แนะนำเลยเป็นปี แต่ถ้าพวกออกกำลังกายแบบเบาๆ ทำงานแบบพอดีพอดีอ่ะ เอา เอาแบบที่เราทำแล้วไม่เจ็บน่ะ ทำได้ทำเลยค่ะ แต่ถ้าทำแล้วมันทำให้เราเจ็บมันหน่วง อย่าทำ หยุด เนาะ โอเค เราไปหัวข้อที่สองเลยค่ะ ก็คือเงินสวัสดิการผู้ป่วย แป๊บๆเนี่ย อีกสามนาทีจะสิบนาทีแล้วนะ เงินสวัสดิการผู้ป่วยของประเทศนอร์เวย์เป็นยังไง ในกรณีทั่วๆไปสำหรับบุคคลที่มีงานทำและมีรายได้ประจำมา หรือไม่ประจำก็ได้นะคะ ก่อนที่จะป่วยนะ หมายถึงว่าก่อนที่จะป่วยนะมีงานทำและมีรายได้นะ เสียภาษีนะ เสียภาษีเข้ารัฐบาลนะ หมายถึงว่ารายได้เข้าบัญชีเราเป็นลูกจ้างเขาแล้วมีมีเงินเดือนอะไรเงี้ย อาจจะไม่ใช่เงินเดือนประจำก็ได้ หรือว่าเป็นพนักงานชั่วคราวอย่างนี้ก็ได้นะคะ ขอให้มีเงินเดือนประจำ เราจะได้เงินช่วยเหลือจากรัฐ เขาจะคำนวณเป็นย้อนหลังอะย้อนหลังหนึ่งปีนะ สมมติว่าปีที่แล้วเราได้รายได้สักหนึ่งแสนนะ เอาง่ายๆเนาะ เอาหนึ่งแสนอ่ะ รายได้หนึ่งแสนแล้วพอเรามาอย่างในเคสของอูก็คืออูต้องผ่าตัดใช่ไหมอูไม่สามารถทำงานได้ใช่ไหมอูก็ได้เงินป่วยอยู่ ถ้าอูป่วยแบบยาวเลยก็คือหนึ่งปีหนึ่งปีคือได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ว่าหลังจากหนึ่งปีไปมันก็จะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะมันอาจจะมีแบบเป็นเคสคนไม่สามารถทำงานเก่าทำงานที่ทำงานเดิมอะทำงานเดิมที่เราเคยทำอะทำไม่ได้แล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย เราต้องทำงานใหม่ อันนี้ก็คือว่ารัฐบาลหรือว่าเทศบาล หรือว่าหน่วยงานของรัฐนะก็คือน้ำนะ อย่าว่าเทศบาลขออภัยค่ะไม่ใช่เทศบาล หน่วยงานของรัฐก็คือน้ำที่นอร์เวย์เขาจะช่วยเรานะ ช่วยเราหางานใหม่ แต่เราก็ต้องช่วยตัวเองได้ด้วยนะ เราก็ต้องช่วยด้วยเหมือนกัน ช่วยตัวเองเขาช่วยเรา คือเป็นการช่วยกันสองทางนะ เพื่อ เพื่อหางานใหม่ บางคนงานเก่ามันหนักมากทำไม่ได้เลย ต้องเปลี่ยนงานที่มันหนักน้อยลง บางคนอาจจะต้องเข้าคอร์ส บางคนอาจจะต้องไปเรียนเพิ่มอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนในกรณีสวัสดิการเงินป่วยเนี่ย อูจะไม่พูดยาวมากนะคะ เอาแค่แบบคร่าวๆพอ ก็คือว่าใครที่มีรายได้สรุปเนาะ สรุปสรุปสรุป สรุปก็คือหนึ่ง หนึ่งข้อหนึ่งอ่ะเราจบไปแล้ว ข้อสองเนี่ยก็คือว่าถ้าใครมีรายได้ ก่อนที่เราจะมากินเงินป่วยนี่ มาก่อนเนี่ย หลังจากเราป่วยนี่เราจะสามารถกินเงินป่วยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ หนึ่งปีนะคะ เต็มๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งปี ส่วนหลังจากนั้นก็แล้วแต่กรณีว่ามันจะมีปัญหาสุขภาพมาอีกไหม อันนั้นอุไม่พูดถึงนะคะ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เอาสั้นๆง่ายๆ พอเนาะ คิดถึง สวัสดีค่ะ อุ๊ย อย่าลืม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อุทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ